ยิงได้
เฮ้ยยิง
จูไปแล้ว
ว้าว
เป็นโคตรเท่อะเอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยหมู
เฮ้ยพี่ไอ้ไม่ทำอะไรวะ
หมู
เฮ้ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเออตัวเนี้ยู
หม
แบงแบง
เอาเอาอะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวคิวอ่ะ
เอาก็ทำอะไรหมูอ่ะ
ลูกอะไร
ไอ้แอบมาด้วย
ไม่ทัน
เอาวาง
อะไรลูกอะไร
อ่ะเฮ้ยกูนั่งตัวนี้เท่กว่า
ไหนวะ
เอ้ยเอ้ยแย่งมาแย่งทำไม
เว้ย
โอ้
โอ้ยตกใจเอง
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
หมูก็กระโดด ไปเร็วลูก โอ้
พี่คิวแม่งแหลกเปล่าวะเนี่ย
แม่งหมูทะลุประตูดูดิ
ฮะ
หมูทะลุประตูดูดิ
โอ้ยอีกแล้ว
โคตรปัญญาอ่อน
โอ้โหโอ้ดูแบบสีขึ้นขี่แล้วขยม ไปแล้ว
เฮ้ยขยมเอ้ยขยมเนี่ย
เฮ้ยจะเริ่มจะเริ่มมายัง
ขยม
อุ้ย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 
มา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 เริ่มกันเลย
ไปยุ่งอะไรกับห้องนั้น
อ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไทยร้อนแรง
อีกแล้ว โอ้ตลอดเลย
ไปยุ่งอะไรกับห้องนั้น เฮ้ยแล้ว
มาเล่นกันเลยดีกว่ามารีวิวกันเลยรีวิวกันหน่อย
เฮ้ยถ่ายเปิดเปิดกล้องเปิดกล้องดีกว่า ไป ไก่ไปอีกแล้ว
ไอ้วิ่งหลังอ่ะ
เฮ้ยพร้อมยังพร้อมยัง
เอ้ยกดอะกดกดน้ำใส่กดเลย
เออเว้ยแม่งลืมใส่กฎ เฮ้ยเขียนกฎอะไรเรียบร้อยอ่ะ
อือสืออือสือ
โอ้ยโดนประตูดิ
อิสปาร์ตา
เฮ้ยโอ้ยเป็นวายโลก
เฮ้ย
จะตายแบบชายชาตรีซะหน่อย
I am in the man
เอ้ยแม่งคงมันเอ้า ไอ้ไก่
ตอบตายแบบอนาถ
อุ้ยไอ้ขี้กาก อ้าไอ้เหี้ยหมูตี
หมูตี
อ้ายโดนหมูกัด เฮ้ยไม่เห็นใครเลยเห็นแต่หมูเฮ้ยไอ้ร้อนแหละ
เสียงใครวะ
ฮัลโหล
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ร้อนแรง
ไอ้ปีเฮ้ยหมูไปแล้ว เฮ้ยหมูไอ้โดนประตูดิ
ซ่อมหมูหน่อยโอ้ โอ้
เย้
เจอหมูร้อนแรง
เออ
เห็นผมไหมเนี่ย
อ้า
แม่ง
ร้อนแรง
เฮ้ย
อะเฮ้ย
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ
อะเฮ้ยอะเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แม่อยู่ไหนแม่
อ้า
เจ๋ง
แตกท้อมัน
เฮ้ยเจ๋ง
พี่เดมผมดิ
แรงโอ้
เห็นไหมผมทำอะไรอยู่
เฮ้ย
โอ้
เอา
แรง
เหรอ เอาเหี้ยนะ
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่โคตรเท่ไม่ตายอ่ะ
ยังไม่ขาด
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยเจาะอุโมงค์เจาะอุโมงค์ใต้ลาวาได้ด้วย
เลยไม่เป็น
เอ้ยเอ้ย
เอาผมตายเอาหน่อย
ตายเลย
เฮ้ยเจาะอุโมงค์ใต้ลาวาได้ด้วย
เอ้ย
นะ
อ้า
อะไรโอ้ยโอ้ยหมู
นะ
ไก่ไก่
วิ่งว่อนเลยใครต่อยวะ
ไก่ล่วงไก่ล่วง
หมูไม่วิ่งว่อนเลย
นะ
เอ้ยอ่ะ
ตายอ่ะ
เฮ้ยอีคิวหายไปไหนวะ
เผาอยู่เนี่ยโดนเผาอยู่เนี่ย
โอ้โห
อ้า
พ่อ เนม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 
เฮ้ย
อะไรลูกวะเนี่ย
เนมเนม พ่อเราบังคับให้ไปที่จังหวัดศรีสะเกษ
อ้าวตอนนี้เลยเหรอ
หน้าตอนนี้ บอกเราเราคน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 เราปฏิเสธ
บ๊ายบายพี่ไอ้
พ่อบอกจะไปไปจะไปให้ห้าพัน
โอ้ไปไป
ไปดีไหม
ไม่หวังเงิน
ห้าพัน ผมรักพ่อเงี้ย
แต่แต่เราไม่ไปไง
ผมนะ
ขี้เกียจไปอ่ะ
โอ้ยอะไร
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเผาศพเผาศพเปล่าเออทำศพ
อ่า
เฮ้ย
ผมมีพ่อแค่คนเดียว
เฮ้ยทำหลุมศพดิเอ้ยพี่ไอ้ไม่อยู่ทำหลุมศพดิ
พ่อ ผมรักพ่อ
เออศพอ่ะ
ใครที่ร่วมสร้างแบบนี้แต่ว่าไม่อยู่ทำเป็นหลุมศพเลย
เอ้ยไม่มีใคร
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณล็อกไง
เฮ้ยโซนิกไม่มีสองตัวว่ะ
มองเห็นเลย
อะ
เฮ้ย
แหลกแล้วแหลกแล้วแหลก
เอ้ยใครก็ได้ตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ย
แหลกก็เลยทดสอบเลย
แล้ว
ไม่แหลกไม่แหลกมึงอะไรแหลก
คุณเห็นผมเป็นสองคนอะฮ่าฮ่าฮ่า
เอื้อ
เอง
เอื้อแอะ
เอาพี่คิว
สไลด์เอะ
อยู่ไหนกัน
พี่คิวเป็นอะไรไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมาละ
เฮ้ยอย่าอย่าถ่ายอะ
เอ
It is in Sparta
๊ มาแล้วมาถึงก็ไหว้เลยไอ้สัส
อะไรลำคำแหง จากไม่
เอา
เดี๋ยวทำหลุมศพแป๊บนึง
เออเดี๋ยวผมเขียนกฎให้
เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเห็นในท้องฟ้าขึ้นสวรรค์แล้วเหรอเนี่ย
เอากฎอะไรบ้าง
ขึ้นสวรรค์แล้ว ไก่
โอ้
แป๊บนึงเดี๋ยวทำหลุมศพตัวเองแป๊บ
งี้ดิแกล้งกูประจำเลยอ่ะ
ไก่
เออเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ไก่แม่งไก่
อ๋อ
อ่าใช่เลย
เฮ้ยตอนนี้กำลังขึ้นเรือโอ้โหสุดยอดเลยกำลังพายเรือ
เย้
ลงเรือน้อยลอยแพ
This is Sparta
ลงเรือหน่อยอะไรลง
ให้ชายชนสิ้นหวัง
เออไม่ตาย
พอถึงเมืองทนแล้วนะก็แอะ
มันมันจะทีพีไปเองนะเนี่ยกูรู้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  อย่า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 
จ๊ะเอ๋
ไก่
เล่นเกมให้สนุก
ไอ้ดึงอะ
ไหนวะเนี่ย เอ้ยอยู่ข้างนอกกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
อ่าเนี่ยครับเข้ามาแล้วครับ
เด้งลอยลอยลอย
ไอทีพีนะ
<laughs>
อ่ะกันไว้
มือสั่นมือสั่น
โอ้ตาย
อะไรวะทำไมมันแหลกขนาดนี้
เฮ้ยพี่ลองรีฮามาชิดิ
พ่อครับผมรักพ่อ
เอาเหรอเป็นกับฮามาชิเหรอ
เอ้ยเออเออเออ
ลองเรียนฮามาชิแป๊บนึง
เออตาย
เฮ้ย
โอ้โอ้อะ
ลูก
ออกจาก
เออเออ
อยู่ไหนมาหา
เซิร์ฟเวอร์
อะอะเออเอออูเอออะ
พ่อเร็วพ่อลูก มาหาพ่อเร็ว
พ่อผมรักพ่อตายแล้ว
เอาเว้ย
เออ
ใครเอาเรือไปล่องวะเนี่ย เดี๋ยวก็ตกได้เนื้อหมูเลย
นั่นไง
เดี๋ยวทำหลุมศพแป๊บหนึ่ง ศพตัวเอง
อิสปาซา อิสปาซา
ไอ้แม่งทุบให้หมูนุ่ม
เอ๊ะเรียบร้อย
เออ
แม่งทุบให้หมูนุ่ม โอ้สู้
อ๋อตาย
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา กลับมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยดูดินี่มันคืออะไรอะบูม มันคืออะไรวะ
เนมเนมเนม
ฮะ
มันคืออะไรวะเนี่ย
หลุมศพพี่ไอ้
เอ้ยมันคืออะไรวะ
เฮ้ยมาดูดิมาดูดินี่นี่นี่
เฮ้ยมีคุยมีคุยโผล่มาด้วยดูดิ
มาดูเนี่ยตรงมุมห้องมันคืออะไรเนี่ย
นี่มัน
มันคือตุ๊กตีอะไร
เรือเรือ
ไอ้ไอ้ไม่ไหนแล้ว
เฮ้ยเก็บไปดูแล้ว เฮ้ยพี่ติดเชื้อแล้วอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
เฮ้ยไปนู่นแล้วไปตามไปดูไปดู
เออ
ตามไปดู มันคืออะไรวะเนี่ย
เรือไอเรือ
คุยโผล่มา
โอ้ย เรือบ้านเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยใครคือ player What the
ที่นี่
ใช่
ดูหลุมศพเข้ามา
ได้มันจะไปได้มันจะไปได้
นี่อะไรวะเนี่ย ผ่านเหรอ
พี่ครับอันนี้อันนี้ผมทำอะไรครับเนี่ย
เอ้ยจะรีบเปิดกล้องแล้วปะเนี่ย
ฮะ เฮ้ยจะไปกันได้ยังเนี่ย
ดูดิ
เออ
ผมทำเลย
เริ่มถ่ายในเนี่ยเล่นอยู่ได้เฮ้ย
เออโอ้ยไรสาระมานักหนาแล้วเนี่ย
เฮ้ยทดสอบความแหลกดิ แหลกเปล่าแหลกกันเปล่า เฮ้ยไอ้เชี่ย
ไม่แหลกครับไม่แหลก
ไม่แลก
เฮ้ยเชี่ยเห็นโซนิกสองตัว
โคตรไม่แหลกเลย
แม่งยิ้มเหมือนกันด้วย
โอเคพอได้พอได้
โอ้โหแม่งใส่กูใส่ skin แม่งก็ใส่เหมือนกูหมดเลย
เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตพี่เดี๋ยวเน็ตพี่ไปกว่านี้เร็วๆเดี๋ยวเน็ตกากกว่านี้
เออมารีบถ่ายด้วยว่ะ
แล้วรีบถ่ายเลยถ่ายเลย
อย่าน้องไม่รู้เป็น
เดี๋ยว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 
ยิ่งเย็นลงมันยิ่งกาก
อะไร เร็วเร็วเร็ว
มามาถ่ายเลยดีกว่า เชส
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
เชส
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว่า
โอเคไม่แหลก
เอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวนับถอยหลังนะเดี๋ยวพี่เป็นคนเปิดเปิดรายการเองเฮ้ยไอซอนิกตีกูทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ตีมันตีมัน
เฮ้ยเฮ้ยพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พอแล้วเอ้ยเดี๋ยวตายกำลังจะตายแล้ว
เฮ้ยใครสวัสดีท่านผู้ชม
This is Sparta เรียบร้อย
เอาตายห่าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไส้ไหลเลยอ่ะเฮ้ยไส้ไหลโอ้รู้เลยตอนเช้ามันกินอะไรมา
โอ้ยประตูหนีบ
มันกินนี่มาเลย
เฮ้ยแตงโมแตงโมเอาเอาอะไรเนี่ย
เอาดาบเพชรคืนมาเอาดาบเพชรคืนมา
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
นั่นไงตายเลย
เฮ้ย
พอแล้ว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 
เฮ้ยเขาห้ามเสกของเฮ้ยนี่เรา
มาเล่นมาไอ้นี่กันดีกว่า
นี่เห็นไหมเห็นไหมผลผลของการฆ่าเขาแต่ปางที่แล้ว
ทำการปิดตูนี่ไอเทม
เอ๊
เฮ้ยพร้อมยังเก็บเก็บดาบเก็บดาบ
เฮ้ย
ตี
เก็บ
ดูดิ
ดาบเพชรขู่เลยอย่า
ดาบ
โซนิก
อย่าอย่าอย่า
มีขนหมอยตรงอกด้วยสีขาว
คนเลยนะเฮ้ยคนเลยนะ เฮ้ยเก็บไว้ดูแล้ว
ข้าขอตายไปกับดาบเพชรนี่แหละ
เอาเอา
มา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 
ว้าถ่ายเลย
เฮ้ย มาได้แล้วถ่ายได้แล้ว เอ้ยไอไปไหน
เฮ้ยยังไม่เกิดเลย
เฮ้ยเออช่างแม่งมันเถอะยังไม่เกิดลองเกิดอ่ะ
พี ที พี
เดี๋ยวทีพีไปหา
พีทีพีทีพี
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ก็พี่ไอ้บอกแกไม่ว่างไง
อ้าวชิบหาย
ไปดูคนเดียวแล้ว
ถึกละ
สวัสดีครับ
มาถ่ายเลยดีกว่า
โอเค
ปล่อยบูมมัน อ่า
อะไรจะพูดอะไรเมื่อกี้รู้นะ
พร้อมยังพร้อมไหมใช่ไหม
พร้อมแล้ว
เฮ้ยไหนพวกนั้นไม่ไม่พร้อมอ่ะ ไปไหนกันหมดวะ
นั่นไงในห้องนั่นน่ะ
ยังไม่ตาย
กูอยู่นี่
อ่าถ่ายนะแม่งโซนิกเปิดกล้องคนเดียวอ่ะ เย้